สวัสดีค่ะมาดามขานะคะ หลังจากเต้นเสร็จเนาะมีคำถามที่ถามเข้ามาว่า โค้ชขาจะเลือกฝอประเทศไหนดีคะวันนี้นะคะโค้ชชะเอมนะคะ จะมานำเสนอฝอนะคะ หรือหนุ่มฝรั่งชาวอเมริกันค่ะ ว่ามีลักษณะนิสัย แล้วอะไรที่มาดามควรจะเลือกนะคะ จากข้อมูลที่โค้ชชะเอมนะคะ ได้ทำการหามา แล้วก็สอบถามมาดามที่อยู่เมืองนอก สอบถามมาดามที่เคยคบกับหนุ่มอเมริกัน สอบถามมาดามหลายๆคน หรือแม้กระทั่งตัวโค้ชเองนะคะ อย่างเอมเองเนาะเคยคบกับหนุ่มอเมริกานะคะ หนุ่มที่มาจากประเทศอเมริกาเนี่ย แฟนเก่าอยู่ที่นั่นอ่ะ4คน ก็เลยจะเอามาสรุปรวมๆให้ทุกคนนะคะ เพื่อไว้เป็น guideline ในการนำทางชีวิตว่าเราจะคบหนุ่มประเทศนี้ work ไหม แล้วมีอะไรดีบ้างค่ะ ข้อที่1เลย หนุ่มอเมริกันนะคะ ที่อยู่อเมริกาเนี่ย หรือว่าเรียกประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะ มาดามค่ะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ เขาจะมีนิสัยที่แบบว่าชิลชิล ชิลชิลในที่นี้คือแบบว่าง่ายๆ เป็นกันเอง อะไรก็ได้นะคะ คือชีวิตเขาแบบจะออกแนวติสติสนิดนึง ดังนั้นอ่ะ เวลาที่เราคบกับเขาอะค่ะ ข้อดีคือ ทำตัวสบายๆ ง่ายๆ ไม่ต้องแบบลงรายละเอียดอะไรแบบเยอะมาก หรือว่าอุ๊ยกลัวไม่สวยอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าหนุ่มประเทศนี้นะ เขาชอบอะไรที่แบบเป็นกันเอง ง่ายๆค่ะ แม้แต่การประชุม แม้แต่การไปเจอเพื่อนนะคะ ก็ไม่ได้นิยมแบบแต่งตัวใส่สูทผูกไทอะไรให้มันแบบ ดูเวอร์วังอลังการ เขาจะสไตล์แบบใส่เสื้อยืดกางเกงธรรมดาแบบนี้ค่ะ คือได้ เพราะฉะนั้นคือเขาติดชิลๆแล้วก็ง่ายๆ ดังนั้นในการเข้าหาเขานะคะ มาดามก็ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรเยอะ ง่ายๆ ทำตัวสบายๆ เคยเป็นแบบไหน ก็แบบสบายๆ ใส่กางเกงยีน รองเท้าผ้าใบ เสื้อยืด ก็คือได้ค่ะ ในการไปออกเดท ดังนั้นหนุ่มประเทศนี้นะคะ ไม่มีอะไรเยอะค่ะมาดาม
ข้อที่สอง
เขาบอกกันว่าหนุ่มอเมริกาสายเปย์จริงไหมคะโค้ชขา จากประสบการณ์ที่เคยคบกับหนุ่มประเทศนี้นะคะ จริงค่ะแม่ สายเปย์มาก ใจใหญ่มาก ทุ่มเทให้เต็มที่ เอมนะคะ เคยคบกับหนุ่มอเมริกันเนาะ4คนแฟนเก่า สายเปย์จริง แล้วก็จะเล่าให้ฟังว่าทุกครั้งเวลาที่เขาไปไหน หรือเวลาที่เขาไปเที่ยวไหน หรือมีอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เขาจะนึกถึงเราเป็นอันดับหนึ่ง อะไรที่เขาสามารถซื้อติดมาให้เราได้ เขาจะเอามาให้เรา จริงๆค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ไม่ว่าเขาจะไปประเทศไหน หรือไปภูมิภาคอะไร อะไรที่มันขึ้นชื่อหรือว่าเด่นๆที่นั่น เขาก็จะเตรียมไว้ให้สำหรับคุณ ถ้าเขาเห็นว่าคุณเป็นคนพิเศษแล้วก็รักคุณมาก ส่วนเรื่องค่าใช้จ่าย ถ้าสมมุติว่าหนุ่มอเมริกันนะคะ ท่านไหนที่ไม่ได้ส่งเงินให้ใช้ แต่เอมจะบอกเลยว่าโดยรวมแล้ว เวลาที่ไปเที่ยวหรือคุณไปอยู่กับเขาอะ เขาทุ่มให้คุณหมด คุณอยากได้อะไรเขาจัดสรรซื้อให้หมด บางคนไม่ได้ต้องการที่จะให้เงินใช้ แต่ว่าอยากจะให้เป็นสิ่งของ มันก็ขึ้นอยู่กับจริตของแต่ละคนนะคะ ดังนั้นคำตอบคือ ถ้าคุณชอบหนุ่มสายเปย์ ใจใหญ่ กล้าให้ กล้าให้แม้กระทั่งขณะที่แชทกัน ยังไม่เคยวิดีโอคอลคุยกันนะคะ ยังกล้าที่จะส่งเงินให้กับสาวไทยเลย ดังนั้นน่ะพ่อหนุ่มประเทศนี้นะคะ work confirm ว่า work ค่ะ นะคะ แล้วก็ ข้อดีอีกอันหนึ่งคือว่า เวลาที่เขารักคุณเนี่ย เขาทุ่มให้คุณสุดโต่งเลยนะ ข้อเสีย ข้อที่ 3 คือ จากประสบการณ์ที่เอมเคยเจอกับตัวเองนะคะ แล้วก็จากเพื่อนที่เคยคบฝรั่งที่มาจากประเทศอเมริกาค่ะ หรือว่าหนุ่มอเมริกันเนี่ย ก็จะลง loop เดียวกันหมดเลย ถ้าสมมุติว่าจบกันแบบไม่สวย จบกันไม่ work จบกันไม่โอเคนะคะ บางคนนะ เพื่อนก็ไม่เป็น เพื่อนก็ไม่เป็นค่ะมาดาม delete บล็อกคุณทุกช่องทาง ไม่ติดต่อ ถ้าสมมุติว่าได้ตัดแล้วอะคือตัด ตัดแบบขาดชุบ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  ไม่มีการ return ไม่มีการกลับมาอีก เพราะว่า <laughs> ก็จะไปหาช่องทางไหน ในเมื่อเธอบล็อกฉันทุกช่องทางแล้วฉันติดต่อไม่ได้ เพื่อนเอมก็เคยเจอแบบนี้ เอมเองเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ หนุ่มอเมริกันที่ บินมาเจอเอมในลักษณะที่คุยกันแค่ 3 เดือน แล้วเขาก็ตัดสินใจมาเจอเนาะพอมาเจอแล้วเรารู้สึกว่าเขามันไม่คลิกกัน จากนั้นนะคะเขาก็บอกเราตรงๆเลยนะ ต่างชาติเนี่ย โดยเฉพาะหนุ่มอเมริกันนะคะ บางคนนะคะ ที่เอมเจอเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะเป็นคนพูดตรง ไม่ได้ fake ถ้าสมมุติว่าคบกับคุณ หรือว่าลองเดทกับคุณเนี่ย ถ้าเขาบอกว่าไปต่อไม่ได้ เขาก็จะบอกต่อหน้าเลยนะ ไปต่อไม่ได้ เราต่างกันมากเกินไป หน้าเหลือหลาเลยค่ะตอนนั้นอะโดนผู้ชายบอกแบบนี้ <laughs> หน้าเหลือหลาเลยค่ะมาดามไปต่อไม่ได้แต่ข้อดีคือโอเค มันเคลียร์ดีมันจบดีตรงนั้นไปต่อไม่ได้ก็คือไปไม่ได้เราก็คือต้องยอมรับ ข้อดีคือมีอะไรพูดตรงๆไม่ชอบคือไม่ชอบแล้วก็คือ ถ้าเลิกคือเพื่อนก็ไม่เป็นค่ะ ดังนั้นอย่าไปท้าทายเขาว่า อย่าไปงอนว่าแบบพองอนปุ๊บแล้วพูดว่าเลิกเลิกเลิกเดี๋ยวมันจะเลิกกับคุณจริงพอเลิกกับคุณจริงนะคะทั้งที่เราไม่ได้คิดจะเลิกมันก็ทำให้ทุกอย่างอ่ะมันพังแล้วก็อะไรที่มันตั้งมาค่ะมันก็คือเสียความรู้สึกนะคะอันนี้คือระวังนะคะมาดามอย่าไปใช้คำพูดว่าเลิกเลิกพร่ำเพรื่อกับหนุ่มประเทศนี้นะคะข้อที่3เลย ด้วยความว่าเป็นหนุ่มชิลๆดังนั้นสิ่งที่มาดามต้องระวังในการที่จะคบกับหนุ่มประเทศนี้คือ อย่าบงการผู้ชายอย่าบังคับผู้ชายคือเข้าใจแหละว่า ฉันคุยกับคุณเนี่ยฉันอยากต้องการความชัดเจน อยากต้องการความชัดเจนฉันอยากเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณแต่ถ้าคุณคุยกับหนุ่มประเทศนี้มาดามต้องเข้าใจก็มันอินดี้ค่ะมันอินดี้ดังนั้นมันอินดี้แล้วมันก็ไม่ต้องการให้มาดามมาบงการชีวิตถูกไหมคะดังนั้นปล่อยให้เขาเป็นมีอิสระบ้าง ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องโทรหาว่าอยู่ไหนทำอะไรเธอต้องมาหาฉันเวลานี้แชทไปเธอต้องรับนะฉันแชทไปเธอต้องอ่านฉันโทรไปเธอต้องรับ อย่าทำอย่างนั้น ในช่วงที่เริ่มต้นคบกันกรุณาอย่าทำแบบนั้นถ้าคุณทำแบบนั้นนะคะ มันจะหนี แล้วมันจะไป ดังนั้นสิ่งที่มาดามจำเป็นต้องทำคือ ไม่ต้องตาม จะไปไหนก็ไปแต่สิ่งที่คุณต้องทำคือฉันมีหน้าที่แค่ดูแลตัวฉันเองทำตัวเองให้สวยทำตัวเองให้ดีพัฒนาตัวเองให้เซ็กซี่ดูดีตลอดเวลา อย่างนี้ค่ะแต่งตัวตัวเองให้ดูดีพูดง่ายๆคือเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองมันจะไปไหนก็ช่างมันสุดท้ายพอมันไปไม่รอดนะคะเขาก็กลับมาหาคุณเพราะคุณเป็นคนพิเศษดังนั้นสิ่งที่คุณไม่ควรจะลืมต่อให้จะเป็นหนุ่มอเมริกันหรือหนุ่มชาติไหนก็ตาม อย่าลืมพัฒนาตัวเอง ทำให้ตัวเองเก่งทำให้ตัวเองดีขึ้นดีขึ้นกว่าเมื่อวานที่เราเป็นน่ะพัฒนาให้มันดีขึ้นกว่าเมื่อวานที่เราเป็น เวลาที่ใครทิ้งเราเราก็สามารถยืนหยัดอยู่ด้วยตัวเราได้ด้วยลำแข้งด้วยขาของเราได้ค่ะอันเนี้ยมันเรียกว่าความภาคภูมิใจค่ะมาดามดังนั้นเมื่อเรามีความภาคภูมิใจกับตัวเอง เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปไล่จิกผู้ชาย เพราะฉันมี self-esteem สูง ฉันมีความมั่นใจในตัวเองสูง ฉันมั่นหน้ามั่นโหนก ใช้คำนี้ฉันมั่นหน้าเพราะอะไร เพราะฉันดูแลตัวเองฉันเองได้ ถึงเธอจะจากไปฉันก็ไม่แคร์ เพราะว่ายังมีคนอีกเยอะแยะรอคิวเยอะ ทำให้ตัวเองเป็นแบบนี้ ทำให้ตัวเองเป็นที่ต้องการ ถ้าเหมือนสินค้าก็คือทำให้ฉันเป็นคนที่โดดเด่นในสายตาคนอื่น ใครๆก็อยากได้ ผู้ชายก็ชอบผู้หญิงที่มีเสน่ห์แบบนี้ละค่ะ อย่าทำตัวเองให้เป็นของตาย อย่าทำตัวเองให้ไปตามจิกตามจับผู้ชาย ให้รู้ว่าเรามีค่าในตัวเรามากพอ ที่จะทำให้ผู้ชายมาง้อและมาหาเราค่ะ มาดามถ้าเดินสายฝอ มาดามต้องเป็นแบบนี้ มาดามอย่าซึมเศร้าดราม่าทำไมเขาไม่รัก เราตัดตรงนั้น อ๋อไม่รักฉันใช่ไหม ไม่เป็นไร แล้วกลับมาทบทวนกับตัวเองว่ามันมีอะไรที่ฉันต้องพัฒนาขึ้น เนี่ยผู้ชายสายฝอนะคะ ผู้ชายที่เป็นหนุ่มฝรั่ง เขาต้องการผู้หญิงที่มีความมั่นใจ แล้วมั่นใจอย่างเดียว เราก็ต้องเติมรอยยิ้มให้สดใส โดยเฉพาะหนุ่มอเมริกา เขาชอบผู้หญิงที่มีอารมณ์ขัน ผู้หญิงที่ happy friendly <laughs> อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้แบบ อุ้ยคุณเอมค่ะ โค้ชค่ะทำไมทำอย่างนี้คะ คือสถานการณ์ที่มันตลกอะค่ะ ต้องตลกตามเขา ต้องหัวเราะตามเขา ต้องแบบ กล้าเล่นอะไรได้อะมาดาม คือเพราะฉะนั้นอะเขาจะชอบแบบนี้ เขาจะชอบคนที่อารมณ์ดี เขาจะชอบคนที่ friendly นี่คือหนุ่มอเมริกานะคะ แต่ที่สำคัญคือสายเปย์มากแม่ ถ้าชอบสายเปย์ เอมยกให้ประเทศนี้อันดับหนึ่งสำหรับประสบการณ์จากโค้ชนะ ที่คบหนุ่มอเมริกานะคะ หนุ่มประเทศเนี้ย สายเปย์จริง ไม่เคยเจอกันก็ส่งเงินให้ ส่งเงินสร้างบ้านส่งเงินซื้อรถให้ค่ะ มีคนเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว ดังนั้นเอาไปวิเคราะห์ดูว่า เอ๊ะหรือว่าเราจะเบนใจมาทางหนุ่มอเมริกาดีนะ หรือเราจะเลือกหนุ่มประเทศไหนดี อันนี้คือคุณลักษณะของหนุ่มอเมริกา เดี๋ยวสรุปให้ง่ายๆ คือ 1 ติดชิลค่ะ เป็นคนชิลๆสบายๆ 2 นะคะ ก็คือว่า เป็นคนที่สายเปย์ค่ะ สายเปย์นะคะ ข้อที่ 3 คือไม่ชอบถูกบังคับ หรือว่าถูกบงการชีวิตมากเกินไป ดังนั้นคำว่าชิลกับการบังคับเนี่ยก็คือแบบ ย้อนแย้งกันมากเลย ในเมื่อเขาชิลเขาติสคุณห้ามบังคับเขาค่ะ ข้อที่ 4 คือเป็นคนที่พูดตรงๆ คำไหนคำนั้น มีอะไรคือพูดตรงๆ อะไรไม่ชอบก็คือแบบตรงๆ ข้อที่ 5 คือสำหรับสาวๆนะคะ คือว่า คุณสามารถทำตัวตามสบายๆได้เลย ถ้าคบกับหนุ่มประเทศนี้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้worry เรื่องเสื้อผ้าหน้าผม คือเอาง่ายๆว่าเขาอยู่กับคุณแล้วมีความสุข แค่นี้ก็happy แล้วค่ะมาดาม แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ Love you ค่ะ